ผมขับตามไปเรื่อยๆใช่ไหม มันถึงตรงไอ้ อะไรนะตรงกำแพงเพชรอะ ตรงบ้านไผ่อะไรสักอย่างไอ้หนองไผ่หรือบ้านไผ่อะไรสักอย่างเนี่ย มันจะตัดเลนซ้ายอะ เลนซ้ายอะมันจะมีรถมอไซค์แต่เทรลเลอร์มันเป็นถนนสามเลนใช่ไหม
อืม
เทรลเลอร์มันวิ่งเลนขวามาครับผม
โอ้ กินกาแฟไป
เทรลเลอร์มันวิ่งเลนขวามากับผมใช่ไหม
อืม
พอ ผมก็ตีตูดเทรลเลอร์มาห่างกันประมาณช่วงคันรถอะ ทีเนี้ยมอไซค์อะ หักขวาเลี้ยวขึ้นมาเลย พอหักขวาเลี้ยวขึ้นมาใช่ไหม แล้วผมจ่อตูดไปเงี้ย
อืม
แล้วรถอะ มอไซค์อะมันหันมาดูปุ๊บแล้วก็เลี้ยวเลย ไม่เหมือนเขาไม่เห็นเทรลเลอร์อะ
อืม
เหมือนเขาเห็นแต่รถผมอะ
อืม
เขาหักเลี้ยวขึ้นมาเลย พอเลี้ยวขึ้นมาปุ๊บ ตรงล้อหลังของเทรลเลอร์อะ ช่วงไอ้ หกล้อหลังมันอะ
อืม
เหยียบเลยเหยียบเสียง กวบ เนี่ยเข้าสีข้างอะ แล้วก็ตรงหน้าอกอะมันจะไปฟาดกับ
อืม
ไอ้เขาเรียกอะไรกรงกันหมา
อืม
เนี่ย ฉีกหน้าอกนี่ฉีกไปประมาณ กี่เซนวะนะ ประมาณเกือบ10 เซนได้อะ แบบฉีกไปเห็นปอดแบบแฟบแฟบแฟบอะแกนอนคว่ำหน้า แกนอนคว่ำหน้าอย่างเงี้ยนอนแบบอย่างนี้เลย
อืม
แล้วแกก็ชักแบบดิ้นอะ พอผมกำลังจะไปจับปุ๊บ แกก็ชัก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 แล้วแกก็สะดุ้ง เฮือกขึ้นมา แกก็ลุกเดิน รถกู้ภัยมาแล้วนะ
อืม
รถกู้ภัยมาอะไรเงี้ยแต่แกชักอยู่ประมาณ2-3 นาทีอ่ะ แกชักอยู่งั้นอ่ะ จนแกนิ่งพอแกนิ่งปุ๊บ ก็ไปสะกิดแก ลุงลุงลุงเป็นไรเปล่า แล้วเขาฮะ เหมือนแบบหวบอ่ะ
อืม
ฮะ พอฮะปุ๊บ รถกู้ภัยเข้ามาพอดี จับแกนอนหงายปุ๊บ แม่งลุกเลย เหี้ยลุกเดินเฉยเลย ลุกแล้วลุกปุ๊บแล้วก็พูดแบบว่า ไม่ไม่ไม่จะกลับบ้าน พูดอยู่เงี้ยแต่นะแกไม่เห็นหน้าอกตัวเองอะแกฉีกไปประมาณเนี้ย
เออ
ปอดนี่เสียงแฟบแฟบแฟบเลย
เห็นเนื้อเลยเหรอ
อือ ตกใจเหมือนกันนะ เห็นสภาพงั้นนะอยู่ๆแม่ก็ลุกเดินอีก
ลูกสะแม่
อะไร
เขาสิไปแล้ว
เหรอ ครั้งหนึ่งนะ ไปหาแฟนใช่ไหม พี่ไปหาแฟนที่ไอ้ปทุมอ่ะ
อ่า
ตอนนั้นเลิกงานไปเนาะประมาณ4 ทุ่ม
อืม
4 ทุ่มทีนี้ตรงมันจะมีตรงไอ้ ตรงก่อนถึงปทุมอ่ะมันจะมี อ่าเขาเรียกอะไรเขาจะทำทางด่วนครอบผ่านเนาะทางด่วนผ่าน
อ่า
ก่อนที่จะถึงทางด่วนอ่ะ มันจะมีไอ้ศาลตายายเล็กๆอ่ะ ตรงนั้นอ่ะเป็นที่ที่ เขาเรียกอะไรเฮี้ยนมากเลยนะ
อืม
ตรงนั้นนะเป็นทางตรงด้วยนะ
อืม
พี่ไปตอนไหนนี่เจอทุกทีเลย
อืม
เจอแบบไหนรู้ไหมเจอแบบ รถคว่ำบ้างรถชนบ้างแต่วันนั้นอ่ะ ไปเจอแบบรถไอ้แคปอ่ะ ขาดครึ่งอ่ะเหลือแต่หัวอะ
อืม
เออแคปขาดครึ่งพี่ขึ้นเออพี่ขึ้นรถเมล์ไปนะ
สยอง อืม
อ่าแคปอะขาดครึ่งเหลือแต่หัวทีนี้ ไอ้คนน่ะแม่งกระเด็นออกมาข้างนอกเลยอ่ะ
อืม
เออ เห็นอยู่คนเดียว ขาดครึ่งเหมือนกันคนก็ขาดครึ่ง
อืม
ไส้ทะลักเลยอ่ะ โอ้แม่งโคตรโหดอ่ะสยองมากเลย มันไปโอ้ กลับไปถึงนอนไม่หลับเลย
เห็นยังไงก็นอนไม่หลับอ่ะ
เออ มัน เป็นทางตรงๆเลยนะทางตรงแต่ว่ามันเป็นยูเทิร์นไง เออทางตรงแล้วยูเทิร์น ถ้ามาจากปทุมอะมันจะมีแบบ มายูเทิร์นใช่ไหม
อืม
ยูเทิร์นตรงนั้นเนี่ยเป็นทางด่วนผ่านพอดี
อืม
เออแล้วใต้ทางด่วนก็จะมีศาลตายายเขาบอกว่า ศาลตายายตรงนั้นอ่ะเขาย้ายออกไปแล้วแต่ตายายไม่ยอมไป
นี่ผมจะเล่าให้เลยฟังไอ้เรื่องศาลตายายเนี่ย เรื่องจริงนะ มาผมขี่มอไซค์อะจะไปรับแฟนที่มันเป็นงานวัดรู้จักวัดเอ้ยรู้จักไอ้นี่ไหมที่เขาบอกว่าวัดหลวงพ่อเงินอ่ะวัดบางคลานอ่ะ
เออมันบางคลาน
อ่า ทางไปบ้านย่าผมนี่แหละ ผมจะไปวัดบางคลานใช่ไหม เมาเมาด้วยกินเบียร์ไปก็เมาไม่เท่าไหร่หรอก กึมๆกินไป6 ขวด7 ขวดนี่แหละกินกับเพื่อน แล้วขี่รถกลับบ้านไปอะ นอนขี่อย่างนอนขี่อย่างนั้นอ่ะเออแล้วตรงนั้นอ่ะไม่รู้ว่ามันเป็นโค้งตัวเอส
เออ
เสียงเหมือนมีคนเรียก แงะไปเห็นผู้ชายตัวดำๆใหญ่ๆใส่กางเกงโจงกระเบนสีแดงอ่ะยืนอย่างเงี้ย รูปร่างเหมือนคนสมัยก่อนอ่ะ
เออเออ
สูงใหญ่
อืม
ยืนเงี้ย แงะไปอ่ะ
เห็นเลยอะ
แงะไปเห็นเลยพอหันกลับมาล้อหน้าถึงเส้นขาวแล้ว
ชิบหายละ
พุ่งลงไปเลยแล้วตรงนั้นอ่ะตรงที่เขาตายกันอ่ะ
อืม
คนตายแบบสองสามศพอ่ะตรงนั้นอ่ะ
อืม
แล้วผมพอพุ่งเข้าไปใช่ไหม กิ่งไม้อ่ะ ผมล่วงไปผมปากคาอย่างเงี้ย
ปักเลยเหรอ
ปักที่หน้าอกอ่ะ
แต่ไม่ทะลุแต่ไม่ได้ทะลุ
ต้นข่อย
ปักอกไหน
ทะลุเสื้อแต่ไม่ทะลุอกนี่ไงตรงนี้เลยตรงหัว
ซ้ายหรือขวา ซ้ายเลยดิ
เนี่ยเหนือหัวนมหน่อยเดียวเนี่ย
โอ้โหแต่ไม่เข้าใช่ไหม
จิ้มไม่เข้า จิ้มไปแล้วอยู่ท่าเนี้ย
โอ้โห
รถก็คว่ำอ่ะตัวตะคนอ่ะอยู่ท่าเนี้ยจุกอ่ะ
ห้อยเลย
ลุกไม่ขึ้น เนี่ยยืนอยู่เงี้ย
เออ
ลงมาท่าเนี้ย
เออ
พอลงพอจิ้มลงไปปุ๊บ แล้วรถก็ขี่ผ่านแบบอย่างเยอะนะตะโกนเรียกใครก็ไม่มีใครได้ยิน
เออ ไม่มีใครมา
ไม่มีใครได้ยิน
อ่ะแล้วใครมาช่วยอ่ะ
ช่วยตัวเอง
ลุกขึ้นเองเหรอ
ลุกพอหลุดตั้งสติได้ปุ๊บ ลุกขึ้นมาคำ จับตัวเสร็จปุ๊บ ลุกพอลุกขึ้นได้มอไซค์มันก็ยังติดเครื่องอยู่ใช่ไหม
เออ
ยกมอไซค์ได้ ยืนเยี่ยวไปตรงนั้นเลย
เหี้ย
ยืนเลยยืนเยี่ยวยืนเยี่ยว แล้วตรงนั้นอ่ะถ้าหลุดไปเดียวถึงสระเลย สระมันเป็นสระตรงที่ว่า เขาดึง รถไถล่วงทับคนตายอยู่ตรงนั้น
อ่าอ่าอ่า
ตรงสระนั่นเลยตรงที่ผมยืนเยี่ยว
อืม
<laughs> ไม่รู้กลางคืนมันมืดอ่ะเยี่ยว
อืม
เยี่ยวปุ๊บ พอเสร็จปุ๊บ เรียกใครก็ไม่มีใครได้ยิน แล้วรถมอไซค์อ่ะ มีแต่หญ้ามีแต่อะไรเต็มไปหมดเลย
เออ
พอจับกระชากได้ ใส่เกียร์หนึ่งบิด กระชากขึ้นไปเลย เอียงข้างๆแล้วก็บิด ขึ้นเลย
โอ้โห
พอขึ้นไปปุ๊บ เช็คขา รอยหนามรอยอะไรอ่ะเต็มเลยใส่กางเกงขาสั้นด้วย
อ่า
แต่เสื้อใส่แขนยาวไง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ได้แขวนหลวงพ่อ
ก็หลวงพ่อเงินน่ะองค์นั่นแหละ
เออ ตอนนี้ยังอยู่ไหมหลวงพ่อเงิน
ก็นั่นแหละองค์ที่ให้ดูน่ะ
ก็ยังอยู่ใช่ไหม
ใช่องค์นั้นน่ะโอ้
ยังไม่เคยเอาให้พี่ดูพี่ดูตอนไหน
ใช่เหรอ
เออ
อยู่บ้านไม่ได้เอามาด้วย เนี่ยปักเนี่ย ไม่เข้า
อืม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  เฮ้ยแต่ว่าอย่าไปให้ผู้หญิงจับนะเขาว่ามันจะเสื่อม
โดนยิง โดนยิงโดนยิงก็ โดนยิงป้ายก็อยู่เนี่ย
อืม
ทะลุเลย ทะลุแบบ คือมันตรงข้ามฝั่งแม่น้ำอย่างเงี้ย
อืม
พวกยิงมาเนี่ยเฉี่ยวหัวนะ โดนฟันหลังก็ไม่เข้า
อืม
ไม่รู้ว่ามันฟันโดนหรือเปล่าแต่มันเป็นรอย
<laughs>
เสื้อขาดเป็นรอยถากแดงๆ
เออเออเออ
แต่เสื้อขาดเลย
แสดงว่าได้หลวงพ่อของแท้แล้วเนาะ
ไม่รู้
น่าจะแท้
ไม่รู้แท้ไม่แท้แต่
ก็แท้แหละเพราะว่าถ้าไม่แท้มันคงนั่นไปแล้วล่ะ
โอ้ หลาย รถคว่ำนี่ผมตัวผมเดินไม่ได้เลยนะแต่ตัวไม่มีแผลเลยช้ำใน
อืม
เนี่ยที่ผมบอกอะ ไปกับเพื่อนอะ เนี่ยมีแผลตรงตะปุ่มไหมแค่นี้เองเนี่ยตั้งแต่เป็นเนี่ย
อืมอืมยังเป็นแผลเป็นอยู่เลยนะ
เป็นแค่นี้
เออ
ทั้งตัว ไป120อะ
เออ
เสื้อขาดหมดเลย ไม่เป็นไร โห
แต่ละคนประสบการณ์ก็เหลือเกิน
แต่อันนั้นอะของจริง อันที่ผมเห็นอะขนลุกสู้เลยขี่ผ่านทุกวันนี้ยังไม่กล้าขี่ผ่านเลย
แล้วตกลงไอ้ตรงนั้นเขาได้ทำศาลตายายไหมทำให้ไหม
เขามีศาลของเขาอยู่แล้วไปเห็นศาลยังใหญ่เลย
เหรอ
แบบเป็นลานหลังคาสีแดง
อ่า
ใหญ่ๆอ่ะใหญ่แบบยังเนี่ยกว้างอย่างนี้เลย
แล้ว ไม่น่าตายายเขาก็ทำให้แล้วแล้วก็ไม่น่าจะแบบ
ไม่น่าใช่ตายาย
ไม่น่าใช่นะ
สูงดำ
เจ้าที่ใหญ่หรือเปล่าเจ้าที่
สูงดำใหญ่
เจ้าตายายก็ไม่น่าออกมาหรอก พูดแล้วก็ขนลุก
โอ้ ขนลุกเลย สูงดำใหญ่ตัวใหญ่
อืม
ยืน ยืนเงี้ย ยืนเงี้ย เนี่ยได้
ยืนค้ำสะเอว
ยืนได้เงี้ย
เออเออ
ยืนแล้วก็มองเงี้ย
อืม
แต่ไม่เห็นหน้า
แต่เขาไม่ได้ทำอะไรเราแค่ไปเห็นใช่ไหม
แต่เห็นวูบ วูบเห็นแบบนั่น
ไม่เราแค่มองไปเหลือบไปเห็น
พี่เข้าใจไหม
นอนนอนขับ
แงะ อ่าแงะมันเห็นตั้งแต่ก่อนแล้ว
เออ
เห็นอย่างเงี้ยปุ๊บ แบบแหวงแหวงกลับไปดูอะ
เออ
พอหันกลับมา เราหน้าเส้นขาว ต้นข่อยขายเป็นสิบสิบต้นอะต้นเท่าเนี้ย
เออ เออ
ต้นสักใหญ่กับนิ้วโป้ง
เออ
สองนิ้วน่ะ
เออ
ต้นข่อยอะ
เออ
ไม่ใช่ต้นข่อยเดต้นกระถินน่ะ
กระถินข้างทางอะ
ไอ้ไม้ตรงๆอะ
เออกระถินข้างทาง
เออ เนี่ยตอนเนี้ยขาดเป็นสิบสิบต้นอะ
อืมไปแรงนะ
พ่อ พ่อผมไปหาป้ายทะเบียนอะ
ไปทะเบียนหลุดหาย
พ่อบอกว่ามึงเข้าไปได้ยังไง มึงไม่รู้ว่าตรงนั้นมันเป็น ไม่รู้ รอดมาได้ไงไม่รู้เลย
เขาคือมันทะลุเข้าไปข้างในเลยเหรอ
ผมบอกพ่อ เออผมบอกพ่อพ่อยังไม่เชื่อเลยผมนอนคาไม้อยู่เงี้ย รถมอไซค์ตีลังกา
เออ
ไม้ปักเบาะอยู่เงี้ย
เออ
ไม้ปักไปในเบาะ
เออ
รถมอไซค์ก็ตีลังกา
เออ
คนก็ตีลังกา แบบมันพลิก อย่างนี้เลย
พอ ไปหาไอ้ป้ายทะเบียนนี่บอกมึงเข้าไปได้ไง ไม่น่ารอด
พ่อบอกมึงไปเป็นช่องเลย ต้นไม้อะขาดประมาณ10 กว่าต้นนะพ่อยืนนับอ่ะ
เออ
เขาไปหาป้ายทะเบียนอ่ะแล้วเขาก็บอกเขาก็เล่าประวัติตรงนั้นมา
อันนี้เลยศาลไปหรือยัง
เลยศาลไม่ถึงสองไม่ถึง10 เมตรนะ
อืม
นี่ไปแค่ห้องเก้านี่เอง
อืม
ก็พอลงบอมมันลงไปใช่ไหม แล้วมันแบบ แน่นหน้าอกจุกหน้าอกไปหมดอะ เชื่อไหมผมก็ขี่กลับอะ ก็ขับกลับทางนั้นอะ ขับกลับทางนั้นเลย
อืมไปคนเดียวเลย
ขากลับกลับกับเพื่อนกับแฟนนะ
ไอตอนที่ไปนี่ไปคนเดียว
ไปคนเดียว เมา
ไปหาเพื่อนนั่นแหละ
ไปตี ขนาด รองเท้าก็ขาดขาก็เจ็บ
เออ
ไปถึงพวกตีกันอีก
<laughs>
โอ้โห ผมก็แยกตัวเดินหนี